ในคลิปนี้หลักๆเราจะมาพูดถึง โครงการ Artemis Accord กันนะครับ โครงการ Artemis Accord เป็นชุดข้อตกลงพหุภาคีที่ไม่ได้มีผลผูกพันทางกฎหมาย แต่เป็นหลักการแนวทางปฏิบัติ และแนวปฏิบัติที่ดีที่สุดสำหรับการสำรวจและใช้ประโยชน์อวกาศอย่างปลอดภัย โปร่งใส และยั่งยืนรวมถึงดวงจันทร์ ดาวอังคาร และวัตถุบนท้องฟ้าอื่นๆ โดยมีหลักฐานมาจากสนธิสัญญาอวกาศปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีประเทศที่ลงนามเข้าร่วม Artemis Accord แล้ว ห้าสิบห้า ประเทศ ประเทศผู้ริเริ่ม แปด ประเทศแรกที่ลงนามเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย แคนาดา อิตาลี ญี่ปุ่น ลักเซมเบิร์ก สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และสหราชอาณาจักร โครงการและเป้าหมายของ Artemis Accord เสริมสร้างความมุ่งมั่นต่อข้อตกลงอวกาศระหว่างประเทศที่มีอยู่ และกำหนดหลักการร่วมกันเกี่ยวกับความปลอดภัย การวิจัยและการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในอวกาศ เป้าหมายหลักคือการส่งมนุษย์กลับสู่ดวงจันทร์ในโครงการ Artemis โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการขยายการสำรวจอวกาศไปยังดาวอังคารและไกลออกไป หลักการสำคัญมีดังนี้ การทำงานร่วมกันได้ การพัฒนาระบบที่สามารถทำงานร่วมกับโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความยั่งยืนของภารกิจ ความช่วยเหลือฉุกเฉิน ความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือมนุษย์อวกาศและบุคลากรในอวกาศที่ตกอยู่ในความทุกข์ยาก การจดทะเบียนวัตถุอวกาศ การกำหนดว่าประเทศใดควรจดทะเบียนวัตถุอวกาศที่เกี่ยวข้อง การรักษามรดกอวกาศ การรักษาสถานที่และวัตถุทางประวัติศาสตร์ในอวกาศ การจัดการเศษซากวงโคจร การวางแผนเพื่อการกำจัดเศษซากอย่างปลอดภัย ทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ โครงการ Artemis ของ นาซา มีภารกิจหลากหลายอย่างคือ Artemis หนึ่ง การทดสอบการบินโดยไม่มีลูกเรือของระบบจรวดและยานอวกาศรอบดวงจันทร์ Artemis สอง การทดสอบการบินโดยมีลูกเรือครั้งแรกของ เอส แอล เอส และ Orion รอบดวงจันทร์ คาดการไว้ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า Artemis สาม การส่งมนุษย์กลุ่มแรกไปสำรวจพื้นที่ใกล้ขั้วใต้ของดวงจันทร์ กำหนดการกลางปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ Artemis สี่ การเปิดตัวสถานีอวกาศดวงจันทร์แห่งแรกของมนุษยชาติ หรือเกตเวย์ จรวด เอส แอล เอส รุ่นใหญ่และทรงพลังยิ่งขึ้น และเครื่องยิงเคลื่อนที่ใหม่ วางแผนไว้ปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ จ็ดสิบเอ็ด ประเทศไทยได้ลงนามใน Artemis Accord อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับเป็นประเทศที่ ห้าสิบเอ็ด ของโลกที่เข้าร่วม และเป็นประเทศที่สองในอาเซียนต่อจากสิงคโปร์ หน่วยงานหลักของประเทศไทยในโครงการนี้คือ สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ หรือ จี ไอ เอส ที ดี เอ แต่คนไทยมักจะอ่านว่า จิสดา ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม การเข้าร่วม Artemis Accord คาดว่าจะนำมาซึ่งประโยชน์ต่อประเทศไทย ในการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ ส่งเสริมเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมอวกาศของประเทศให้แข่งขันได้ในระดับนานาชาติ และเสริมสร้างความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อประโยชน์สาธารณะ นอกจากนี้ยังช่วยให้เข้าถึงความรู้และเทคโนโลยีขั้นสูงจากประเทศสมาชิก และเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการ นักวิชาการและนักวิจัยของไทย สิ่งที่น่าสนใจคือ ประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่ลงนามเข้าร่วมทั้ง Artemis Accord ที่นำโดยสหรัฐอเมริกา และโครงการสถานีวิจัยดวงจันทร์นานาชาติหรือ ไอ แอล อาร์ เอส ที่นำโดยจีน แม้ว่าปัจจุบันประเทศไทยยังไม่มีความร่วมมือโดยตรงกับ NASA แต่ก็มักจะทำงานผ่านองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่น แจ็กซ่า หรือ Japan Aerospace Exploration Agency และกำลังพัฒนาเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์สำหรับภารกิจสำรวจดวงจันทร์อย่างฉางเอ๋อเซเว่นและฉางเอ๋อเอทของจีน มาดูกันที่มุมมองจากแนวคิดทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับ Artemis Accord และข่าวลือเรื่องสงครามอวกาศกับมนุษย์ต่างดาว ต้องย้ำก่อนว่านี่คือมุมมองจากแนวคิดทฤษฎีสมคบคิด ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มักจะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ หรือข้อมูลอย่างเป็นทางการที่ยืนยันได้ และมักถูกสร้างขึ้นจากความสงสัย การตีความข้อมูลบางอย่าง หรือการเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆเข้าด้วยกัน ในลักษณะที่อาจไม่ใช่ความจริง แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของบทสนทนาในโลกออนไลน์ และในกลุ่มผู้ที่สนใจทฤษฎีเหล่านี้ ตามแนวคิดทฤษฎีสมคบคิดบางอย่าง Artemis Accord อาจถูกมองว่ามีวัตถุประสงค์ที่ซ่อนเร้น หรือลึกซึ้งกว่าที่ปรากฏโดยมีข้อสันนิษฐานต่างๆ ดังนี้ ข้อแรกการควบคุมทรัพยากรนอกโลก ทฤษฎีหนึ่งเชื่อว่า Artemis Accord ไม่ได้มีไว้เพื่อการสำรวจอย่างสันติอย่างแท้จริง แต่เป็นการที่สหรัฐและประเทศพันธมิตรพยายามอ้างสิทธิ์และควบคุมทรัพยากรอันมีค่าบนดวงจันทร์และดาวเคราะห์อื่นๆ เช่น แร่ธาตุหายาก น้ำแข็ง หรือฮีเลียมสาม ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานในอนาคต เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมท้ายคลิปว่ามันไว้ใช้ทำอะไรนะครับ โดยการกำหนดกฎเกณฑ์ที่เอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มประเทศที่ลงนามก่อน ทฤษฎีต่อมาการแข่งกันชิงทรัพยากร ทฤษฎีนี้มองว่าเป็นการแข่งขันแบบใหม่ในอวกาศ คล้ายกับการแย่งชิงอาณานิคมในอดีต โดยมี Artemis Accord เป็นเครื่องมือในการสร้างกฎของเกม ที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายตน เพื่อให้ได้เปรียบในการเข้าถึงและครอบครองทรัพยากรเหล่านี้ก่อนประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะจีนและรัสเซียที่ไม่ได้เข้าร่วมในตอนแรก เหตุผลต่อมา การจัดตั้งกองกำลังอวกาศและการเตรียมพร้อมสำหรับสงครามอวกาศ ยุทธศาสตร์ซ่อนเร้น ทฤษฎีสมคบคิดบางกลุ่มมองว่า artemisaccords ไม่ใช่แค่ข้อตกลงทางวิทยาศาสตร์ แต่เป็นหลักฐานของการสร้างพันธมิตรทางทหารอวกาศ เพื่อเตรียมรับมือกับภัยคุกคามในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นจากชาติคู่แข่งบนโลก หรือแม้กระทั่งมนุษย์ต่างดาว การเสริมกำลัง การก่อตั้ง Space Force ของสหรัฐยิ่งไปตอกย้ำแนวคิดนี้สำหรับผู้ที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิด โดยมองว่านี่คือการเตรียมพร้อมทางทหารอย่างจริงจังในอวกาศ ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการป้องกันอาณาเขตที่กำลังจะถูกอ้างสิทธิ์ตาม artemisaccords หรือเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้จัก อีกข้อสงสัยคือการซ่อนเร้นเทคโนโลยีและข้อมูล เทคโนโลยีลับจากเอเลี่ยนหรือสิ่งมีชีวิตต่างเผ่าพันธุ์ มีทฤษฎีสมคบคิดที่เชื่อมโยงไปถึงแนวคิดที่ว่า รัฐบาลมหาอำนาจโดยเฉพาะสหรัฐอาจครอบครองเทคโนโลยีขั้นสูงจากมนุษย์ต่างดาวอยู่แล้ว และ artemisaccords อาจเป็นเพียงฉากหน้าในการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านั้นเพิ่มเติมในอวกาศ โดยไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ ทฤษฎีนี้เชื่อว่ามีการค้นพบเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวบางอย่างที่ถูกปิดเป็นความลับ และ artemisaccords อาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนการใหญ่ในการรับมือกับความจริงนั้น หรือเพื่อรักษาความได้เปรียบทางเทคโนโลยีที่ได้มาจากการติดต่อหรือการย้อนรอยวิศวกรรม Reverse Engineering หรือเทคโนโลยีต่างดาว บางทฤษฎีเชื่อว่ารัฐบาลมหาอำนาจรับรู้ถึงการมีอยู่ของเผ่าพันธุ์ต่างดาวมานานแล้ว และบางเผ่าพันธุ์อาจไม่ใช่เป็นมิตรทั้งหมด โครงการอวกาศต่างๆ เช่น artemisaccords จึงอาจเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันตนเอง หรือเพื่อสร้างฐานทัพนอกโลกในกรณีที่มีการเผชิญหน้า อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงที่ได้รับการยืนยันทางวิทยาศาสตร์ และข้อมูลอย่างเป็นทางการกับทฤษฎีสมคบคิด ซึ่งมักจะอยู่บนพื้นฐานของการคาดเดา การตีความแบบเลือกสรรข้อมูล หรือการขาดหลักฐานที่พิสูจน์ได้ สรุปคือจากมุมมองของทฤษฎีสมคบคิด artemisaccords อาจถูกมองว่าเป็นมากกว่าข้อตกลงเพื่อการสำรวจอวกาศอย่างสันติ แต่อาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนการใหญ่ในการควบคุมทรัพยากร การสร้างอำนาจทางทหารในอวกาศ หรือแม้กระทั่งการเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตต่างดาว ไม่มีหลักฐานที่เป็นทางการหรือวิทยาศาสตร์ใดๆ ที่สนับสนุนแนวคิดเหล่านี้ มาต่อกันที่แร่ฮีเลียม สาม คือไอโซโทปของธาตุฮีเลียมที่มีความเสถียร โดยมี สอง โปรตอนและ หนึ่ง นิวตรอน ต่างจากฮีเลียมปกติ หรือฮีเลียม สี่ ที่มี สอง โปรตอนและ สอง นิวตรอน ซึ่งเป็นไอโซโทปที่หายากมากบนโลก คุณสมบัติที่สำคัญของฮีเลียม สาม ไอโซโทปเสถียร ไม่ใช่สารกัมมันตรังสี ซึ่งแตกต่างจากเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ฟิวชันอื่นๆ เช่น ทริเทียมที่เป็นกัมมันตรังสี สอง หายากและมีปริมาณน้อยมากบนโลก เนื่องจากสนามแม่เหล็กโลกช่วยป้องกันลมสุริยะหรือ solar wind ซึ่งนำพาฮีเลียม สาม มาจากดวงอาทิตย์ไม่ให้มาถึงพื้นผิวโลกได้มากนัก สาม พบมีปริมาณมากบนดวงจันทร์ เนื่องจากดวงจันทร์ไม่มีสนามแม่เหล็กและบรรยากาศ ฮีเลียม สาม จากลมสุริยะจึงตกกระทบและสะสมอยู่ในชั้นดินบนพื้นผิวดวงจันทร์ในปริมาณมหาศาล นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่ามีฮีเลียม สาม บนดวงจันทร์มากกว่า หนึ่ง ล้านตัน ซึ่งถือเป็นทรัพยากรหมุนเวียน แล้วฮีเลียม สาม เอามาใช้ทำอะไร ปัจจุบันและในอนาคตฮีเลียม สาม จะมีการใช้งานและศักยภาพในการใช้งานในหลายด้าน หนึ่ง เชื้อเพลิงสำหรับการผลิตพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชัน นี่คือศักยภาพที่สำคัญที่สุด และเป็นที่กล่าวถึงมากที่สุด หลักการ ฟิวชันของฮีเลียม สาม กับดิวเทเรียมหรือไฮโดรเจนที่มี หนึ่ง โปรตอน หนึ่ง นิวตรอน จะปล่อยพลังงานออกมา โดยไม่สร้างกากกัมมันตรังสีที่มีอายุยาวนานเหมือนโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ฟิชชันในปัจจุบัน ข้อดีคือเป็นแหล่งพลังงานสะอาด ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสูงมาก ประมาณ ยี่สิบห้า ตันของฮีเลียม สาม สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าให้สหรัฐอเมริกาได้ทั้งปี เทคโนโลยีฟิวชันที่ใช้ฮีเลียม สาม ยังอยู่ในขั้นทดลองและวิจัย ยังไม่มีโรงไฟฟ้าฟิวชันเชิงพาณิชย์ที่สามารถผลิตพลังงานได้จริงในปริมาณมาก นอกจากนี้การสกัดฮีเลียม สาม จากดวงจันทร์และขนส่งมายังโลกก็เป็นความท้าทายทางวิศวกรรมและเศรษฐกิจที่สำคัญ สอง การตรวจจับนิวตรอน ฮีเลียม สาม มีหน้าตัดการดูดกลืนนิวตรอนความร้อนสูงมาก ทำให้เหมาะสำหรับใช้เป็นก๊าซในเครื่องตรวจจับนิวตรอน ใช้ในการวิจัยฟิสิกส์อนุภาค วิทยาศาสตร์วัสดุ และในระบบรักษาความปลอดภัย เช่น ประตูตรวจจับรังสีเพื่อตรวจจับวัตถุกัมมันตรังสี และรักษาความปลอดภัยบริเวณชายแดน สาม การทำความเย็นอุณหภูมิต่ำมาก ฮีเลียม สาม มีจุดเดือดต่ำมาก ประมาณลบสองร้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียส หรือ สามจุดหนึ่งเก้า เคลวิน ทำให้สามารถใช้เป็นสารทำความเย็นในเครื่องทำความเย็นแบบเจือจาง เพื่อเข้าถึงอุณหภูมิที่ใกล้ศูนย์สัมบูรณ์ ซึ่งเป็นอุณหภูมิต่ำที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ตามทฤษฎีทางฟิสิกส์ มีความสำคัญอย่างยิ่งในการวิจัยฟิสิกส์อุณหภูมิต่ำมาก การวิจัยสสารมืด และการพัฒนาคอมพิวเตอร์ควอนตัม ซึ่งต้องทำงานที่อุณหภูมิเย็นจัดเพื่อลดสัญญาณรบกวน สี่ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูง คุณสมบัติเฉพาะตัวของฮีเลียม สาม ทำให้เป็นเครื่องมือที่มีคุณค่าในการศึกษาฟิสิกส์ควอนตัม และทำความเข้าใจปรากฏการณ์ควอนตัมในระบบขนาดใหญ่อย่าง macroscopic system กล่าวโดยสรุป ฮีเลียม สาม เป็นไอโซโทปหายากที่มีศักยภาพสูงมาก ในการเป็นแหล่งพลังงานสะอาดในอนาคต ผ่านปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน รวมถึงการใช้งานในงานวิจัยขั้นสูง และการประยุกต์ใช้ในเทคโนโลยีการทำความเย็นพิเศษ แม้ว่าการนำมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มรูปแบบ จะยังคงเผชิญกับความท้าทายทางเทคโนโลยีและการสกัดก็ตาม หากชอบความรู้ดีๆแบบนี้กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ